พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา แต่ถูกกำหนดด้วยใจของเรานี่เอง ความสุข ความทุกข์ ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เข้ามา แต่เกิดจากวิธีที่ใจเรารับรู้และตีความ ถ้าใจเราดี มองโลกด้วยปัญญา แม้เหตุการณ์เลวร้ายก็กลายเป็นครู แต่ถ้าใจเศร้าหมอง มองโลกด้วยอคติ แม้เรื่องเล็กก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ จงฝึกใจให้ดี แล้วชีวิตจะดีตาม